เราเอานั่นเอาที่นั่งให้ลูกสาวหล่าแล้ว
มากินข้าวกันเด้อ
มากินหมูกระทะด้วยกันตุ้มโฮมตุ้มโฮม
โอ้
ตา
โฮมแยกย้าย
นั่งมองไหนมองนี่บ่
ตาเพิ่นนี่ลืมมอง
เด้อ
เฮือนนี่โพนั่น
บางๆก็ตั้งคน
แม่นบ่วะ
โต๊ะหินอ่อนมาไว้ในจักโต๊ะสองโต๊ะ
ไหน
แล้วแล้วพุ่นมันเป็นตอนนี้
บ่
เออ เพราะว่าอันนั้นคือข้างหน้า มันนั่งไม่ได้นั่งไอ้นั่งโจ้หลังบ้านอยู่เรื่อยเลยฮะได้หน่อยหน่อยลุง
เอานี่ออกก่อน
วางหมดแดงไฟ
มาจะมากินบัดนี้
โอ้บ่ต้องอันนั้นเอาใส่อ้อเหมา
เตาก่อน
ไหม
ให้คอยพิงไพ่นะบ่
เออพิงรถพอดี
คอยก็อยู่ค่ำอยู่เด้อ
มันแดงไฟอยู่หมองได้ล่ะสาดเพิ่นน่ะ
นี่
มาพี่บางมาเนี่ย
สัตว์จะมันจะพื้นกับเฮียเบิด
ย่างเลยเด้อเจ้าย่างเลยเด้อ
เออนั่งยองๆเอา
ไปนั่งใส่ล่ะ
เอาให้เด็กๆนะไม่ต้องเอามาเอาให้เด็กๆเน้นเด็กๆให้เด็กๆนั่งดีๆผู้ใหญ่นั่งไงก็ได้ผู้ใหญ่อะชีวิตเปื้อนฝุ่นอยู่แล้วผู้ใหญ่อะ
เอาตื้อ
อันนี้น่าจะเป็น
เออลูกหลานนั่งนี่ลูกวางโทรศัพท์ของลูกไปลงไปนั่งกินกันก่อนไปกินเสร็จค่อยว่ากัน
นี่พี่วางพี่วางให้บ้านนอกก็นั่งนี่ยิ้มยิ้มก็เจ้ามากินเจ้าก็เวียนมาหั่นเจ้ามากินกับเจ้าเวียนมานี่
ผมบ่กินต้องเวียนไปพุ่น
เจ้ามากินนี่เด้แต่เขากินนี่
กิน
บ่โอเคเหรอ
โอ้ยตัดสินใจแทนเลย
อ้าว
มา
เดี๋ยวว่าจะกินแล้วตาบวมเนาะกินแล้วหน้าบวมอะไรล่ะอันนี้บ่
มันบ่ทันแล้วล่ะลุงว่าบ่ทันแล้ว
ตัวละมา
เอามาแม่ยาที่ไปบ้านมา
เลยจ้า
มันไม่ทันแล้วดิ
เดี๋ยวเบิ่งอย่างนี้
ใส่เพิ่นถ่ายคลิป8 นาทีเขาก็กินแล้วมันฮอด8 นาที
ไปซองฟังได้เป็นไงเอาคือบ่เอิ้นบ่มืดมากินเลย
มันบ่มาแล้วว่ากัน
บ่ลงแล้ว
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
ร่วงเยี่ยมแล้ว
เด็กๆลงไหมลูก
ก็มันเหมือนก็สัตว์เถอะมันตั้งหมวกกลางคืนไว้เลยนี่
ไม่เนาะ
เออมันเอาโตเลยบ่ภาพมันชัดขนาดนี้กลางคืนทางนี้ดูแลเด็กๆทางนี้
กินไว้
โอ้
ต้มเลย
มันต้องมุมนี้
อ่ะไปไป
มันเริ่มมันเสียงอันนั้น
อ้าว
เออมันยังงาม
คอยหามุมแล้วงามบ่ได้เจ้า
พ่อนี่เราพูดไปเกี่ยวใบเข้า
ของเมื่อกี้คอยต้มให้รส
มาแปลกไปเที่ยวนี้เว้ย
เออนางงามมากเลย
หูพันเลยเฮ้ย
ไม่ได้ซองแค่มองเฉย
อันนี้กล้องใครคะเนี่ยลุงพันธุ์เหรอ
เนี่ยที่มันกำลังพัดเหรอบ่
ก็ใส่ค่อยๆบัดนี้
ไปแล้ว
ยังไม่ทันคนเท่านั้นนะ
ต้มมันแต่ไป
โอ้นี่บ่แก้วมันบ่
แม่ครับ
ไหนเลยพ่อเนี่ย
โอ้ไม่ต้องทำละเอียดโหเอาไปตามธรรมชาติเลย
นี่ตั้งให้หน่อยนะ
ใส่มาความใส่แจ่วละ
เป็นของครัว
ต้มไปส่งเราเลยนะ
นี่เด้อข้าวเย็นอยู่พี่เด้อข้าวเย็นเด้อ เออต้องโคพื้นต้องกินข้าวเย็นนี้โคพื้น มึงกินไม่ต้องกินก็ได้
ข้าวเย็นใหญ่
เราต้องต้มก่อน
ผมก็ไหวอีก
ต้องมีอือหือด้วย
ทำแรกก่อน มาเคยเห็นเลย
มากินเลยป่ะ ถึงมาแจ้ว
มันเป็นน้
คือเอาหยาแทน โอ้ยเอาถึงมาเลยกินปลาทอง
อีพวกเอาตัวนั้นมาตั้งมองอยู่กัน
โอ้ย
ไอ้
ไฟดับมืดตึ๊บเลย
วิวถ้าหมูหมดก็
เอาตู้เย็นเด้อมีไร กระมังหนึงไหนยังหลังอ่ะล่ะไปเอากันแซ่ไปอยู่ เอาไฟที่ดับไปใส่เครื่องมือละบัด
ไส้เลยทิศดับ
แต่มันกินคือแจงอยู่
เมมันรี
บอก
คนอยู่ใกล้มันก็ติด
โอ้
มันนี่น้ำมือข้ามือเลยนี่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวชี้แล้ว ครับนี่หมอเจ้าไอ้สุด
เอาไปลวกยืด
โอ้เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอยู่บ้าน
ทำสะดวก โอ้เส้นมาม่าก็มีอยู่ได้อยู่นะครับ
บอกแล้ว
มะแรงมะแรง
บนละหมู
ว่าเป้าเลยพูดเลยนี่ มันนั่งแจบรถ
อาบน้ำแล้ว
พวกอาบแล้วนั่นบอก
นั่งก็ดีเลยเพราะ
เขานั่งเก้าอี้นะมาน่ะ
คือฮอดสมัยเก่านะ อยู่ยอดภูเขาอ่ะ
มันยังคัดหัวเข่านะ
นั่งดูนี่เอาของผมนี่ไปนี่เพราะ
เก้าอี้นะเก้าอี้นะ
มันจะกินมีแล้ว
ไปตองผมไปนี่จะไปดึงไปนะ เดี๋ยวไปปะ
สบายท่าน
โอ้ย เอาลวดมันมานั่งอ่ะ
เดี๋ยวจะแทงทำเมื่อ
โอ้ยเกินไปแล้ว
เออรับคุณหมวนเนาะนั่งไปรวด
วิ่งมากเลยเอาลวดมานั่ง
ผู้หญิงบอก
อืม
มันเป็นอะไร
ฮะ มันนุ่มเนาะ
มันละปากกันแล้ว
ในที่สุดเราก็ปวดขาแล้ว
ปวดแล้วนั่งมัน
ก็บนนั่งเจ็บๆนะ
มันจะพูดมันว่าไงเนาะ อำนำก็อำนำพูดนี่นะ
มาได้ FC เด้อกินข้าวเฮ้ยกิน
ไหนอยู่ไหน
มันอยู่แถวนี้นะ
โบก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 
ไปตามคลิปนะ
ข้าวต้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบอกว่าบอกให้ใส่เข้ามาพี่น้อง
มันเป็นเรื่องเอกลักษณ์ผมแต่มันลดปริมาณมันลง
เอา
หลายโพด
เป็น FC ก็พอ
FC หลายกับใบ จะถนัด น้องบอกเขาอ่ะ ฮะ จะปั่นแน่
ทำนะ
ตามสูตรมันต้องแบบนั้น
มันต้องโบกเขาอะ
โหข้าว
ข้างหลังคุณ เป็นอะไรกัน จำพินหมองอยู่นั่นแหละ
ถ้าคือบ่ได้ผักเนี่ยบ่
ไปเลย
โอ้ใจขนาดเนาะปูเนาะ
อ๋อ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายก่อน นาเดียเดียเดีย
บายบายบ่นะ
เขากินเขาบายบาย
บายบายบ่นะ
เขากินกับกดไลค์ตัว
ได้ไหมมาสิแก
เขากินก็กดไลค์หน่อยตัว
โอ้กดไลค์ให้หน่อยค่ะ
ดอกกล้วยไม้อันนี้นะงามเลยนะ
จนบ่เดือด
เขาอัดผ่านเต็มที่เลย
ใจคนมันห่อนนะลุง ทุกคน ตอนหิวนี่หว่า
โหระพาบ้างนะ
โอ้มีเลขาพอ แล้วเลขาคุณเด้อ
ลุงอร่อยไหมกินผัก
นี่ล่ะ <coughs> อยู่จ้ะ
เยอะจะได้มีแรง
คำตาสวดอีกลูก คำตาสวด
เอาละภาพพจน์หนูไม่เหลือแล้ว
ลุงดิมเนี่ย ดิมเนี่ย
แต่มันก็จะ
โอ้ยกำลังสิบอกให้
เอาปลาหน่อยปลาหน่อย
ก็เย็นอยู่แต่ว่า
โอ้ย ลุงก็ตาดีเหรอวะ
อ๋อ
ตาเด็กหน่อยเนาะลุงตาเด็กหน่อย เอ้ยบ่ต้องลวกแล้วอีโพเอ้ย นั่งพิษขางแล้ว
ใช่ไหม
หืม
ใส่ไหม
โอ้ย
เหมือนไม่เดือด
ฝางเนาะ
อยู่ไหนอะซันเนาะ
ผมว่าคนเยอะบ่ ไม่
ลุงจิม
จะไปยกมา
กินเลยหยุดไม่อยู่เลยใช่ไหม
ฮะ
กินเลยหยุดไม่อยู่เลยใช่ไหม
นี่มาโห ท่านจะยกมา
เลขามาดูให้หน่อย8ยัง8เราจะลงจะได้คุยกัน โอ้โห
ไอ้
โอ้โห
เกี่ยวกับผมเลย
บ้อนหูน่ะ
โอ้โห
ลมพัดมา
อ๋อ
มันเป็นยังไงนะ
วันพฤหัส
ขยะขยะบ้าน
หมดแล้วบอก
เมื่อวานเอาไม้เงี้ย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 นะ
ผมทอดแล้วเปลี่ยนเตาเดียวแล้วลุง
เอาหมุนมาทางนี้หมุน
เออพอมันมีซุปก่อน
มืดลงหรือเปล่า10 นาทีแล้ว
โอเคครับลงแล้วนะครับ